ในอัคคหชาดก พระโพธิสัตว์เคยถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนชั่ว ทั้งที่ตลอดชีวิตของเขาไม่เคยเบียดเบียนใครเลยสักครั้ง เหตุผลเดียวที่เขาถูกเกลียด คือคนใส่ร้ายไม่เคยรู้จักเขาจริงๆ แค่ได้ยินบางอย่าง แล้วก็ตัดสินว่าเขาเลว พระโพธิสัตว์นิ่งเงียบค่ะ ไม่ตอบโต้ ท่านรู้ว่าคำพูดจากปากคนที่ไม่รู้จักเรา ไม่มีค่าพอให้ใจเราสั่นไหวได้เลยค่ะ หลายครั้งเราก็ปล่อยให้คำพูดของคนที่ไม่รู้จักเราดีพอ มาทำลายวันทั้งวันของเรา ปล่อยให้คอมเมนต์บางคำมาทำให้เราสงสัยคุณค่าในตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าคนที่พูดมากไม่ใช่คนที่รู้จริงเสมอไป เสียงดังไม่เท่ากับความจริง จำนวนไลค์ไม่ใช่จำนวนความเข้าใจ อย่าเอาคำพูดของคนที่มองเราแค่เสี้ยวหนึ่งมาสร้างความเชื่อผิดๆว่านั่นคือตัวตนของเรา เพราะสุดท้ายคนที่รู้จักใจเราดีที่สุดก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่เสียงข้างนอก อย่าใช้ชีวิตเพื่อตอบคำถามคนอื่น แต่จงใช้ชีวิตเพื่อตอบตัวเองว่าเรากำลังดีพอในแบบของเราแล้วหรือยัง